สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพอกับวัดสิบดลลาโนโอ้ย <laughs> ในช่องวัดสิบดลลา
ทุกคนเราจะกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะ ช่วงนี้เราร้อนเงิน
ร้อนเงินจะทำบ้าน ขอนะ ขอคลิปละหมื่นขึ้นก็
ขอ
เป็นผู้
ไปถ่ายคลิป
นะครับได้ไปแล้ว
กับไพ่มาโหลด
เที่ยวหัวบางอย่างเป็นน้อยก็เจ็บหลังเนาะก็เลยเจ็บหลังเจ็บแล้ว
พ่อสวัสดีค่ะ จะถ่ายคลิปแล้วนะ
มือจะคลิปแล้ววันนี้
ฮะ
จะคลิปแล้ว
เพิ่มคลิป
ทำบุญได้บุญนะครับ
เอาคือกระจัดกระจายอยู่แถเต้น หลังเวทีก็เป็นกระจัดกระจาย กระเจิดกระเจิง กระจอกกระแจก โอ้ยใครอยู่ในศาลาน่ะ
ศาลาในอ่ะ
บ้านใครอ่ะ
มาซอยกันมาตัดซอยกันใครอ่ะมาสีไหนเมื่อมาจะบอกเกิดอะไรสีนั่นสีกับลองตัดเพื่อนมันโชคเนาะนานออกมาอีกแล้วนะครับ ได้อีกขนาดเสีย20 บาทเสียวัน20 บาท ของ
เลิศ
กำลังหาอยู่ครับ
ใส่สุดนอนอย่างดี
สามตัวแสดงว่าของใหญ่ไม่ใช่เป็นว่า
ไม่ได้ใส่สุดนอนเถอะเนาะ
นี่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
ได้อะไรกินพี่แอน โอ้ยดีใจมากเลยเมื่อกี้ได้เข้าคลิปด้วย
เห็นไหมมีคนติดตามมีคนพูดถึงอีหลี
ไม่พี่ชอบแบบความคิด create แบบคลิปดีมาก
ได้แต่ละคลิปก็ยากอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไปโหลดเลิศ
พี่ชอบพี่ชอบพี่ติดตามอยู่ อุ้ยอีนี่มันคือไดโนเสาร์แท้
เจ้าจะเห็นในกลุ่มหมอลำไป
ว่า
เพิ่นเป็นนางเอกรจนาหั่นดิ
นี่บ่
ตัวแท้เพิ่นน่ะลาแล้ว
อันนี้คือรจนาป่ะเนี่ย
นี่ล่ะค่ะนางเอกเจ้าเห็นในกลุ่มหมอลำไหมเนี่ยนางเอกรจนานั่น
รจนา
นี่ ส่งไปนี่ หนูบอกส้มตำร้านนี้อร่อยมาก
โอ้เลิศ
ร้านไหนส้มตำร้านไหน
อยู่ หน้าซุ้มประตูวัดเลยค่ะ
ปะ
โอ้ย
ส้มตำอร่อยมาก
ไปกินเลยครับ
ส้มตำขาวมาก
โอ้ยตายแล้ว
เส้นใหญ่แห้ง
โอ้ย แต่เราไม่ได้ถือเงินมาสักบาทเลยนะ ส้มตำขาวมาก
โอ้โห รีวิว
รีวิวที่นั่ง
สระว่ายน้ำ
บ้านแตกล่ะ บ้านแตก บ้านไม่มีคนอยู่
เลยนี่ของแท้
ดีค่ะ
โอ้ กระท่อมไปหน้างอปลาบัดนี้ผู้ใด
พอหรอ พอหรอ
คิดว่าใคร
หนึ่ง หนึ่ง
โอ้
โอ้โห โอ้ย มากินข้าวกับบักเงี้ยวเถอะ
ไอ้งอบ่ดี
เอามาให้พวกเราเนี่ย
เป็นหยังสัตว์ ไอ้งอเลี้ยงง่วงงูหรือง่วงง่าหรือสร้าง
ได้สบู่
เฮ็ดโพโบอยู่แท้
สบู่อีกหนึ่งก้อนนะครับ ทำบุญได้บุญนะครับ ทำบุญมีของติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ทำบุญมาตักไข่ด้วยกัน มาตักไข่ด้วยกันเด้อ คุณพ่อคุณแม่ลูก
เดินเลาะงาน
มาตักไข่นำกัน มาตักแล้วได้บุญ มีของติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ หิมะ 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 มาตักซอยกัน เฮ็ดจังได๋นี่นะ
งวงจูดินเลยช้างอ่ะ ดูสิ
โอ้โห
ช้างจูดินเลย
ไซส์ 98
ครับ มาเล่นครับ
มื้อนี้พิกัดอยู่อำเภอภูเขียวครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ 60
บ้านอะไรวะ บ้าน
หนองนาคำ อำเภอเมือง
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ แม่น
บ้านหนองปอแดง
ก๋วยเตี๋ยวชามละ 60 60 บ่ได้ค่าหมอลำ
อำเภอภูเขียว จังหวัด
หมอลำกันเด้อนะครับ
ชัยภูมิ
FC อยู่ทางไหนมาแล้วอย่าลืม
น่าจะแม่นนะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไหมครับ
มาช่วยกันตักไข่เลยนะครับเด้อ มาช่วยกันตักไข่หิมะไข่น่ะ
ตักไข่ ตักไข่
ครับ มาช่วยกันตักไข่แน่นะครับ เด้อ มาแล้วมาจากทางไกลมาทำบุญนำกัน มาทำบุญตักไข่ด้วยกัน มีของติดไม้ติดมือ อ้าว หมอนใหญ่ออกไปอีกแล้วนะครับ หมอนออกไปอีกแล้วหนึ่งลูก ของใครเอ่ย
พาไปตัก
หมอนออกไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ นั่นครับ ของมันหลายแท้เด้อบุญน่ะ กล่องอยู่นี่เอามาขายหน่วยละ 10 หน่วยละ 20 บาทเบิดแล้วครับ มีแต่หน่วยละ 20 แล้วของวางอยู่เนี่ย มาฮอดแล้วก็จับจองหาที่นั่งเด้อ มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้นั่งหลัง ว่าซั่นเพิ่นว่า ลางเทื่อก็สาดปูไว้แล้วก็หายแล้วครับ ไปปูทับสาดกันน่ะ อันปูไว้แต่มื้อเช้านี่จำหม่องบ่ได้แล้วบ่น่ะ ผู้มาลุ้นเหรอ บ่ลักดอกสาดซื่อๆ ปูทับโลดพะนะ ปูทับ มาหาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
ถึงงานแล้ว
เขาเอิ้นว่าเป็นหยังก็หลักทวงว่าซั่นเพิ่นว่า ตื่นมื้อเช้ามาเห็นวางอยู่หั่นล่ะ เขาบ่ไปนำดอก
พี่น้อง บรรยากาศ พี่น้องทางชัยภูมิเพิ่นมา
นะครับ เลขเข้ามา เลขเข้ามา เลขเข้ามาครับ
มาแบบว่า
แล้วนะครับ มาช่วยกันทำบุญเด้อ
จองสาดจองเสื่อ
มาช่วยกันทำบุญด้วยการตักไข่ มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับผู้โชคดีก็ได้พัดลม
บรรยากาศดี
ได้ตู้เย็น เคลื่อนที่ได้ที่นอน
ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ
ได้ที่นอนได้หมอนข้างได้ผ้าห่มโตโต้เอาไปนอนกันหนาวนะครับ
ตากไข่ไปตากไข่
แต่ว่าคันยามฮ้อนนี่พับไว้ซะนะครับมันห่มบ่ได้ดอก นะครับตกหนาวจากน้อยหนาเกี่ยวของนะครับโอ้อากาศเย็นๆนอนห่มผ้าสบายๆอยู่ที่บ้านนะครับ
สิริระหลวงปู่คง งานสมัสการหลวงปู่
มาครับมานะครับตักไข่ได้บุญตักไข่ได้เงินตักไข่ได้กุศล
พัดลม
เลขเข้ามาครับหากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วตรงเข้ามานะครับถ้าท่านอยากจะได้วัตถุมงคลก็อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้าของ โบสถ์นะครับวัตถุมงคลนะครับแล้วก็อยู่หน้ากติพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ก็
เผือกน่ากินเนาะ
เป็นกองอำนวยการใหญ่นะครับปิดทองนะครับช่อฟ้าบูชากระเบื้องนะครับเพื่อจะสร้างวิหารแก้วให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่คงนะครับ
ขอแสดงความเสียใจนะครับกับพี่สุ
ไว้เก็บสรีระสังขารของท่านเอาไว้ให้บุตรหลานลูกหลานของเราได้สักการะกราบไหว้
สายใย นะครับ นางเอกของเฮา
สืบไป
นะครับที่สูญเสียคุณพ่อ
นะครับ ตลอดกาลนะครับ
อันเป็นที่รักไปนะครับขอให้คุณพ่อ
มาได้ครับพี่น้อง นะครับมาอีกมาอีกมาตักไข่ไก่
ไปสู่สุคตินะครับขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ
ตักไข่ได้บุญตักไข่ได้กุศลเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
ถ้าปกปักรักษาลูก นะครับคุ้มครองลูกอยู่บนสวรรค์เด้อพ่อเด
ได้แล้วได้บุญได้กุศล้นะครับตักไข่ได้บุญนะพี่ได้ไปแล้วครับ
อนะครับ และเข้าใจความรู้สึกเลยนะฮะเพราะ
ได้อาหารญี่ปุ่น นะครับเนี่ยผู้ต้นมาเนี่ยเป็นว่าต้นมากินทำไมอาหารญี่ปุ่นมาจากเรือ บ่เป็นหยังนะครับออกมา
ยืม 100 หน่อยไม่ได้ถือตังมา
ไม่มีเลย
โชคได้ที่ว่า
หมดแล้วเหรอ
คุณได้ของไงเลย
มี 120เอาคนละ
ไม่ได้ส่ง
มาเลย
เอามา20แล้วนะ
นะครับผู้เราคนเป็นตักสองใบได้
100 ครับ
อยู่
มี20 บาทอ่ะ
มา
มีดวง
อันนี้คือดวงนี่นี่
ดวง
อันนี้เนี่ยครับใส่นี่ได้บ่
20 บาทนะครับ20 บาทเดียวไข่ลูก20 บาทนะครับ
ได้อะไร
ก็เลยจับดีวาสนาดีโชคดีได้ของใหญ่ไปนะครับ
ไม่ได้ถือเงินออกมานำเลย
ผู้ได้ของหน่อยครับว่าเป็นยังนะครับถือว่ามาจากงานทำบุญ
บ่เดี๋ยวเอาเหรียญให้
ฮะ
ร่วมกันแต่ว่าทำบุญร่วมชาติ
เอาอีกบ่
ฮะ
ตักบาตรร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวเอาเหรียญให้เอาอีกบ่
ถือว่าเราได้ช่วย
จับมาก่อน
แม่วันนี้แหละอุ้ยอีหลาคือสวยแท้
ทำบุญมาช่วยสร้างวิหารแก้วให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่คง
เดี๋ยวจะจับก่อน
เราได้ของเล็กๆน้อยๆเป็นสินน้ำใจติดไม้ติดมือไปก็ไม่เป็นไรยกมือนะครับลูกหลานก็ขออนุโมทนาสาธุส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่มาร่วมสร้างด้วยกัน
จะจับไปก่อน ได้หยังน้อ
ครับเลขมาครับเลขมานะครับตักไข่ตักไข่ได้เงินตักไข่ได้ทองตักไข่ได้บุญนะครับลูกหลานทุกคนมีปั๊บขนมนะครับ
เอาลงแล้ว จะใครล่ะนั่น เอาแน่
นี่ละก็จะตักไข่อ่ะ ท่านเลี้ยงตัวนี้ละก็จะตักไข่ที่ว่ามันประเด็นมาได้มา ตู้เย็นเที่ยที่ตัวนี้ละมันไม่ว่าเนี่ยตักไว้อ่ะผ้าหุ้มตัวโต้ตัวนี้ละแต่คุณแม่ตัว
โอ้ยได้บ่น้อ
อ๋อ
นี้ละก็จะตักไข่ว่า
มันก็ตะลอนตะลอนออกอยู่นะ
ไข่อ่ะ ครับตักเอานะครับไข่ใกล้ที่หมดแล้วอย่างน้อยลงน้อยลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา แม่เอาไข่หนึ่ง
นะครับอีกอย่างน้อยนะผู้เกิดก็เลย
เปิดขนาดไข่หนึ่งมันได้อิหยังไข่หนึ่งนี่
ผู้ใหญ่มันก็ตักเต็มอยู่นี่แหละมาตักเอามาตักเอานะครับที่มาตักเอาไปของง่ายๆนะ
เลขอีหยังล่ะ
อยากให้พี่น้องนะครับ
เลข3มื้อนี้มี 3
อยากให้พี่น้องเขาได้ตักเลย
มาม่า
จาก สาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องนะ
มาม่าห่อละจักบาทเนาะ
เราครับผมนะครับ
มาม่าห่อละ 6 บาท
ทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน
จับได้เลข3
ทุกอย่างที่มีอยู่ในกองอำนวยการ
36
636
ไทยกองอำนวยการของเรานี้นะครับเพียงแค่ท่านลงไปหมดที่มี
เลขเล่ามาแรงเอาโอเคพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ